สวัสดีค่ะวันนี้น้อง Angela จะมาทำบิงซูแบบง่ายๆนะคะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเจลลี่แข็ง อันนี้เป็นน้ำแดงไวราด
ค่ะ
แล้วอันนี้เป็นเจลลี่เม็ดๆ อันนี้เป็นป๊อกกี้ค่ะ
ค่ะ เอาไว้ทำอะไรคะ
เอาไว้ตกแต่ง
อ๋อโอเคทำยังไงคะ
อันดับแรก เอาเจลลี่ที่แข็งเลยไปใส่ในแก้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่แล้วนะคะ โอ้
<laughs> เบาๆค่ะ
ต่อไปเรามาราดน้ำแดงกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็มาใส่ตกแต่งกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งด้วยป๊อกกี้แล้ว นี่เลยนะคะ
ใส่ช้อนเลยค่ะ
ใส่ช้อนได้ค่ะ